สวัสดีเพื่อนๆชาว morningmoon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับคริปโตบอยก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมตามล่า whitelist เบ็ดตกปลานะครับ ว่ามีแจกในช่องไหนเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับนะนอกจากในกลุ่มสายฟรีขี้เหงาแล้วนะครับนะก็ในกลุ่มสายฟรีขี้เหงานี้นะครับคริปโตบอยก็ได้ทำกิจกรรมเนาะนะครับแจก whitelist จำนวน2สิทธิ์ด้วยกันก็เพื่อนๆสามารถไปร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับที่กลุ่มสายฟรีขี้เหงานะครับนะก็แจก2สิทธิ์ด้วยกันเลยนะครับนะโอ้ก็มีเพื่อนๆให้การต้อนรับมากๆเลยนะครับนะก็ตอนนี้ก็118ท่านแล้วนะครับนะที่มาร่วมลงชื่อเอาไว้นะครับนะก็โอ้โหมีต่อเนื่อง มาอย่างมากมายเลยนะครับนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับนะว่า2สิทธิ์ whitelist เบ็ดตกปลาจะเป็นของเพื่อนๆคนไหนนะครับซึ่งนอกจาก กลุ่มสายฟรีขี้เหงาแล้วนะครับก็ยังมีเพจของน้องปอนครับนะครับ morningmoonvillage Activity นะครับก็มีแจก whitelist เบ็ดตกปลาเช่นเดียวกันนะครับนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามทุกช่องทางของน้องปอนครับได้เลยนะครับนะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับซึ่งช่องน้องปอนนี้นะครับก็มีแจก whitelist เบ็ดตกปลาด้วยกันนะครับรวมไปถึง แชร์ เพจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะโอ้โหดีมากๆเลยนะนี่มีแชร์ของคริปโตบอยด้วยนะครับนะเพื่อชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมชิงรางวัลกันนะครับนะรวมไปถึงเพจพันธมิตรอีก 23 เพจด้วยกันนะครับนะก็มีมาแนะนำอยู่ในช่องน้องปอนครับนะครับส่วนเพจต่อมานะครับเป็นเพจของน้องบอสฮาร์ปนะครับหรือว่าบอสฮาร์ป Channel นะครับก็มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube บอสฮาร์ป Channel นะครับก็มีแจก whitelist เช่นเดียวกันนะครับก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับนะไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของน้องบอสฮาร์ปได้เลยนะครับนะก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆนะครับมาร่วมล่า whitelist เบ็ดตกปลาด้วยกันนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับคริปโตบอยอยากแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็ช่องของน้องคริปโตร็อกนะครับนะของน้องแวนนะครับนะก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับนะที่ แจก whitelist เช่นเดียวกันนะครับก็กติกาในการแจกเป็นยังไงนะครับนะทั้งช่องน้องคริปโตร็อกนะครับน้องบอสฮาร์ปแล้วก็น้องปอนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเน้นย้ำเลยนะครับว่าไปกดติดตามให้กับเพื่อนๆทั้ง3ช่องนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับนะก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับนะทั้ง4ช่องพันธมิตรแล้วก็อีก19ช่องนะครับนะที่ร่วมมาทำกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับก็นะอย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามเอาไว้นะครับนะจะได้ไม่พลาดนะครับสิทธิ์ในการสุ่ม เบ็ดตกปลานะครับนะเพื่อที่เราจะได้มาเป็นนักตกปลากันนะครับนะใน patch ใหม่นี้นะครับแล้วก็มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับนะเกี่ยวกับเกมตกปลา patch ใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับคริปโตบอยก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบทันทีนะครับนะแต่ว่าโหกิจกรรมนี้นะครับตามล่า whitelist นะครับช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนพลาดโอกาสนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะของช่องเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ